สวัสดีค่ะ ตอนนี้มารอรับวัคซีนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ประชาชนกัมพูชา มาฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 เป็นเข็มกระตุ้นนะคะ วันนี้เขานัดฉีดที่วิทยาลัยปัญญาหก ตลาดข้างตลาดบึงแก่งกองค่ะ สมัยโบราณตรงนี้เป็นบึงเป็นสระน้ำเป็นหนองน้ำ ในสมัยโบราณมีคนผู้หญิงคนหนึ่งเขาใช้ชีวิตอยู่กับงู แล้วเขาก็ออกลูกเป็นงูที่มีละครเรื่องงูเก่งกอง เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ในตำบลบึงแก่งกองนี้แหละค่ะ วันนี้ประชาชนมารับวัคซีนโดสที่ 3 ไม่เยอะมาก เพราะว่าเขามีการบริหารจัดการที่ดี นัดเป็นหมู่ 1 หมู่ 2 แล้วก็จะมีใบเขาเรียกว่าหนังสือเชิญให้มารับวัคซีน แล้วเราก็นำหนังสือเชิญนี่นะคะ มาแลกบัตรคิวค่ะ วันนี้แอดมินได้บัตรคิว 363 ถึงลำดับที่ 290 แล้วนะคะ เขาฟรีให้ทั้งคนต่างชาติและคนในชาติ ฟรีให้กับมนุษย์โลกค่ะ วันนี้พอเรารับวัคซีนเสร็จเราจะเป็นหนึ่งเสียงไปทำบัตรเลือกตั้ง เราจะเลือกตั้งพรรคนี้แหละพรรค CPP នាងខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរថ្លែងអំណរគុណរាជរដ្ឋាភិបាលសម្ដេចនាយកដែលដឹកនាំដោយសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនដែលបានចែកវ៉ាក់សាំងជូនប្រជាជនដោយអត់គិតថ្លៃហើយបានបរិច្ចាគវ៉ាក់សាំងទៅដល់ប្រទេសនានាទៀតអរគុណសម្ដេចអរគុណអ្នកគ្រូពេទ្យអរគុណបុគ្គលិកអរគុណអាជ្ញាធរ ដែលមានសំបុត្រមានលិខិតអញ្ជើញឲ្យប្រជាជនមកចាក់វ៉ាក់សាំងក្នុងថ្ងៃហ្នឹងជាពិសេសអង្គុយសន្តិភាពបើមានសន្តិភាពប្រទេសជាតិនឹងរីកចម្រើនប្រទេសជាតិនឹងរីកចម្រើនបានដោយសារអ្នកដឹកនាំចេះដឹងថ្លៃថ្នូរខ្លាំងពូកែชมบรรยากาศรอบๆนะคะคนต่างชาติก็มาเยอะฝรั่งก็มาค่ะทุกคนได้รับฟรีหมดเลยถ้าอยู่ที่เมืองไทยรัฐบาลไหนที่แบบว่าคำนึงถึงสาธารณูปโภคแล้วก็สาธารณสุขให้ประชาชนได้ฟรีรักษาฟรีฉีดวัคซีนฟรีประชาชนควรจะเลือกเพราะว่าถ้าเราได้รับวัคซีนฟรีประชาชนก็มีกำลังกายกำลังใจเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นไปด้วยนะคะวันนี้ฉีดวัคซีนแล้วก็พักผ่อนนอนไม่โดนแดดไม่ดื่มน้ำร้อนดื่มน้ำเยอะๆเป็น2เท่าแล้วก็ทานพาราพักผ่อน 1-2 วัน 3 วัน 300 แล้วนักข่าวก็ทั่วโลกเลยมาทำข่าวเพราะว่าประเทศกัมพูชาเป็นประเทศที่ได้รับการชมเชยจากทั่วโลกว่ามีมาตรการในการจัดการเรื่องวัคซีนได้ทันเวลาทันเหตุการณ์เป็นระดับต้นๆนะคะแล้วก็ผู้นำก็ได้รับรางวัลสันติภาพด้วยค่ะบางประเทศต้องเสียเงินมั้งแต่ประเทศนี้ไม่เสียเงินเพราะว่าผู้นำมีเมตตามีจิตเมตตาปราณีกับประชาชนคนที่ฉีดเสร็จแล้วก็กลับบ้านในเขตบึงแกงกอง310ហើយ <laughs> ជិតដល់ហើយ <laughs> ดีใจค่ะ
លេងមកហ្នឹងអូគេហៅដក300ជាងហើយអ300ហ្នឹងហើយគេហៅដក310
ถึงลำดับที่ 300 แล้ว អឺ320ហើយអូនលេខប៉ុន្មានអូ321សុំមើលតិច321អរគុណ
មួយហើយម្ដង
มีเต็นท์ให้นั่งในร่มไม้ มีเก้าอี้ให้นั่งรอ บริการดีค่ะ คำว่าประเทศชาติคำว่า เฮงเฮงจ้ะ នាងខ្ញុំកំពុងតែមកអង្គុយរង់ចាំចាក់វ៉ាក់សាំងដូសទី3ចានៅសាលាបឹងកេងកងជិតជិតជិតផ្សារបឹងកេងកង នាងខ្ញុំមានសំណាងដែលបានមកនៅប្រទេសកម្ពុជា រដ្ឋាភិបាលយកចិត្តទុកដាក់ដល់340ហើយនាងខ្ញុំ363សូមថ្លែងអំណរគុណរដ្ឋាភិបាលដែលហ្វ្រីវ៉ាក់សាំងជូនប្រជាជនគ្រប់គ្រប់រូបរដ្ឋាភិបាលចិត្តល្អចិត្តទូលាយទស្សនៈល្អទស្សនៈទូលំទូលាយជិតដល់នាងខ្ញុំហើយសូមអរគុណសូមអរគុណបងបងទាំងអស់ដែលបានតាមឡាញនាងខ្ញុំចាអរគុណសូមចុច like ចុច share ដើម្បីឲ្យទូទាំងពិភពលោកបានដឹងថាការដឹកនាំរបស់សម្ដេចតេជោហ៊ុនសែនល្អទូលំទូលាយថ្លៃថ្នូរអរគុណ
អីឯងដូរនេះឯងយកចូលមុនអីដូរអត់ទេ
មិនទៅបង
ខ្ញុំគ្នាខ្ញុំមិនទាន់ណាដូរបងឯងចូលមុន។